ครับต่อไป ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10และค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 6,437 มีค่าต่างกันเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมครับวิธีการ พี่แตกเป็น2อันนะข้างบนเป็น100ข้างล่างเป็น10ครับ ประมาณจำนวนเต็มร้อยเราดูที่หลัก10หลัก10มันเป็นเลข3ถูกไหม37เนี่ยฮะหลัก10เป็นเลข3เพราะฉะนั้นเราต้องปัดลงครับ ได้ 6,400 นั่นเอง และจำนวนเต็ม10ล่ะครับจำนวนเต็ม10เราก็ไปดูที่หลักหน่วยหลักหน่วยเป็นเลข7ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเลข7มากกว่า5ปัดขึ้นครับก็กลายเป็น 6,440 ทีนี้ก็ได้ว่า ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม10กับจำนวนเต็มร้อยต่างกันเท่ากับ 6,440 ลบ 6,400 ครับ เท่ากับ 40 นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบ 40 ครับ โอเคนะครับข้อ3ตอบ 40 นะครับ
อืม อร่อย